บอยศิริชัย ผู้บริหารหมอลำใจเกินร้อย ออกมาเคลื่อนไหวแบบนี้ เกิดอะไรขึ้น ทำไมหมอลำไม่ไปแสดงในป่าในเขาที่ไกลชุมชน หมอลำคือวิถีรากหญ้า เราอยู่กับความเป็นบ้านๆ ต้องมีงานทุกวัน เพราะรายได้เพียงหลักร้อย เปรียบเทียบไม่ได้กับศิลปินระดับประเทศที่มีคอนเสิร์ต ในป่าในเขา คนก็ข้ามน้ำข้ามทะเลไปชม 1 ปีมีคอนเสิร์ต 3-4 ครั้งก็มีรายได้มากพอ สามารถหล่อเลี้ยงระบบต่างๆได้ แต่เราต้องเดินสายไปทุกวัน มันคือความเป็นบ้านๆจริงๆ โดยเฉพาะงานปิดวิก มีผู้จัดจ้างจ้างมา เรามารับจ้าง ก็ต้องไปในสถานที่ใกล้ชุมชนเพื่อให้คนสะดวกเดินทางมาชม เพราะคนที่มาดูการแสดงส่วนมากก็จะเป็นชาวบ้านกลุ่มแรงงาน และเป็นกลุ่มคนชนชั้นกลาง ซึ่งโดยวิถีแล้วเรารับแสดงตามงานบุญในต่างจังหวัด จะมีคิวเข้าในเขตกรุงเทพปริมณฑลไม่เกิน 25 คิวต่อปี ผมเข้าใจในความเจริญเติบโตของสังคมนะครับ แต่มันก็คืออาชีพ คืองาน มีคนงานมีทีมงานที่ต้องจัดการดูแล ต้องหางานหาโอกาสมาหล่อเลี้ยง เจ้าภาพท่านจ้างไปที่ใด เราก็ไปทำหน้าที่ของเรา ผมยังยืนยันว่าหมอลำเป็นอาชีพสุจริต เป็นอาชีพที่สามารถสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจในชุมชนได้ไม่มากก็น้อย และเราเองก็ยังยึดถือ และรักษาความงดงามทางด้านวัฒนธรรม ที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านได้ถ่ายทอดไว้ และเราก็พร้อมช่วยเหลือสังคมทุกครั้งเมื่อมีโอกาส สร้างวัดบำรุงศาสนาทำประโยชน์ให้สาธารณะมาโดยตลอด ในขณะที่สังคมเติบโตขึ้น เราก็ปรับตัวครับ เข้าใจมากๆครับว่าคนในสังคมก็มีหลากหลายอาชีพ จึงทำให้เกิดการร้องเรียนในพื้นที่ต่างๆที่ไปแสดง ซึ่งการแสดงในแต่ละสถานที่นั้น ผู้จัดจ้างจะเป็นผู้รับผิดชอบในการออกหนังสือ หรือขออนุญาตผู้มีอำนาจในท้องถิ่นนั้น เราไปทำหน้าที่ไปรับจ้างครับ พอเกิดการร้องเรียน ท่านทั้งหลายก็จะบอกว่าเราละเมิดสิทธิเรา ไม่รู้กฎหมาย สร้างมลภาวะทางเสียง ปกติแสดงในเมืองเราเลิกเที่ยงคืนครับ แล้วก็ลดเสียงตามที่ผู้จัดจ้างได้กำหนดตามใบอนุญาต แต่เราคือประชาชน คือคนในสังคมเช่นเดียวกัน มีท่านใดไหมครับ ที่จะหาทางออก หรือมองเห็นคุณค่าอยากพัฒนาอาชีพนี้ให้อยู่ในสังคมได้ มีพื้นที่ได้ประกอบอาชีพเดินสายลำ เข้าใจเข้าถึงในบริบทของอาชีพนี้อย่างจริงจัง ผู้ที่มีบทบาททางการเมือง ทางการบริหารประเทศ ผมเคยได้ยินโครงการอยากให้หมอลำเป็นซอฟต์พาวเวอร์ ไม่ต้องถึงระดับนั้นก็ได้ครับ ขอแค่ให้พวกเราได้ร้องได้ลำ ได้ทำอาชีพที่ได้สืบทอดกันมา อยู่ในสังคมได้อย่างเข้าใจซึ่งกันและกัน หรือหากมีสิ่งไหนไม่เหมาะไม่ควร หรือไม่ได้ ให้ท่านพิจารณา และชี้อย่างชัดเจน ดูแลพวกเราได้อย่างเหมาะสมเลยครับ